สวัสดีครับ มาใหม่นะครับ ดีแมก ดีแมก สามจุดศูนย์ เอส แอล เอ็กซ์ กระจกไฟฟ้านะครับ ตัวสูงเลย ออกรถแค่ หมื่นสองพัน นะครับ คนติดแบ็คลิสก็ออก หมื่นสองพัน ครับ ส่ง สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เจ็ดสิบสองงวดนะครับ ดูรถซอยเทพา สิบสอง ตรงข้ามสถานีตำรวจเมืองศรีสะเกษครับ คุ้มค่าครับ รถสี่ประตูตัวสูง ราคาถูกมากเลย ออกรถแค่ หมื่นสองพัน นะครับ ติดแบ็คลิสก็ออก หมื่นสองพัน ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ เครดิตดีไม่ต้องมีคนค้ำ โปรนี้ก่อนสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ โปรนี้เสียก่อนสิ้นเดือนนี้ ก่อนสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ ส่งงวดถูกมากเลย สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ ใช้เงินออกรถแค่ หมื่นสองพัน ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดมาทำงานศรีสะเกษเนี่ยต้องมีคนค้ำนะครับ ถ้าคนในพื้นที่ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง แปด